ระโงกจ้ะ หมู่บ่ทันบ่ใหญ่ปานใดนะจ๊ะ สาวฝนมาเจอสามดอกพี่น้องงามจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีวันที่ 2 กรกฎาคม 65 จ้ะพี่น้อง วันนี้สาวฝนพาพี่พาน้องมาเลาะป่าแถวบ้านนี่คือเก่าจ้ะ มาลุ้นกับสาวฝนเบิ่งว่าสิหมานบ่พี่น้อง สิได้แกงบ่เนาะจ้ะ มาฮอดป่าคนก็หลายแล้วจ้ะพี่น้อง ไปจ้า พิกัดแรกป่าบ้านสะงูของเฮาจ้ะ ว่าสิมีเห็ดอีหยังให้สาวฝนเก็บจ้ะพี่น้อง ไปลุ้นกันเลยจ้า จ้า เห็ดของเฮามื้อนี้จ้ะพี่น้อง มาลุ้นกันสาวฝนสิหมานบ่จ้ะมื้อนี้ อีกดอกหนึ่ง ตุมุติมิคือเก่าจ้ะพี่น้อง จ้ะ หาดแดงจ้ะ แดงมากจ้ะ เห็ดมันปูจ้ะ เป็นนกยูงจ้า เป็นนกยูงเลยจ้า นกยูงจ้า สองดอกจ้ะ แดงหนาแดงซ้ำจ้ะ นกยูงเลยจ้า เป็นนกยูงจ้ะ ขอให้ทานหน่อยจ้ะ ผึ้งขาวก่ำน้อยจ้ะ สาวฝนมาเจอสามดอกพี่น้องนะ จ้ะ กำลังแหล่พี่น้อง จ้ะ เห็ดแดงล้าแดงซ้ำพี่น้อง พี่น้อง เห็ดโคก เห็ดโคก เห็ดตีนตำนะ บางพื้นที่เพิ่นกินอยู่จ้ะ เพิ่นเอาไปนึ่งจิ้มแจ่วเนาะจ้ะ แต่ว่าสาวฝนบ่กิน ก็เลยบ่เก็บเนาะจ้ะเนาะ อุ้มนกจ้า งามพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้ะ แข็งเอาได้อยู่จ้ะ ผึ้งเขาพี่น้อง แดงหน้าแดงซ้ำจ้ะ หาดแดงจ้ะ เห็ดหาดแดงจ้ะ เห็ดแดงนะแดงซ้ำจ้ะ นี่จ้า เห็ดป่าบ้านสำโงเนาะจ้ะพี่น้อง สาวฝนก็ได้บ่หลายจ้ะ ก็เลยมาป่าดงสะแตงเนาะจ้ะพี่น้อง บ้านสามแยก ตำบลกุดสะเหลา อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษจ้ะ มาลุ้นนำกันว่าสาวฝนสิหมานบ่เนาะจ้ะพี่น้อง สิได้แกงใหญ่บ่มื้อนี้ หรือสิได้เต็มตาบ่เนาะจ้ะ ไปกันเลยจ้า แดงน้ำหมากจ้ะ ตอนนี้สาวฝนก็เปลี่ยนป่าเด้อจ้ะพี่น้อง มาดงสะแตงแล้วจ้า อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษจ้ะพี่น้อง ลุ้นนำกันว่าสาวฝนสิหมานบ่จ้ะ ก็ว่าละโงกเกิดจ้ะ จ้ะ สาวฝนไปหมายบ้านสำโงแล้วคนหลายแฮงจ้ะพี่น้อง ก็เลยมาดงสะแตง มาลุ้นนำกันจ้า ว่าสิเห็ดอิหยังสิเกิดจ้ะพี่น้อง เก็บเห็ดแดงมาไปแกงสู่ผู้เฒ่ากินเนาะจ้ะ เดี๋ยวก่อน หาดแดงจ้ะ อุ้ย พี่น้อง มีเจ้าของเพิ่น เผิ้งอีตันจ้ะ
แกงแซ่บบ่สาวฝน
แกงแซ่บจ้า นี่จ้าพี่น้อง แฟนมาพ้อจ้า นี่ละโงกขาวสามจุ่มจ้ะ พอแล้ว ละโงกจ้ะ งามแฮงพี่น้อง หมู่บ่ทันบ่ใหญ่ปานใดนะจ๊ะ จ้า นี่ ใส่กะต่ากันเลยพี่น้อง งาม เบิ่งดอกเห็ดสาวฝนบัดนี้ คือขึ้นมาแน่แล้วจ้ะ แดงน้ำหมากจ้ะ งาม สาวฝนหมานแล้วพี่น้อง แฟนเห็นเห็ดระโงกอีกแล้วจ้ะ เข้าไปดูกับสาวฝนเบิ่ง โอ้ย จูมก็มี นี่จ้ะ แต่ว่าบานพี่น้อง ไข่มีบ่ โอ้ คุณไข่หนึ่ง นี่จ้ะ ไข่หนึ่ง ผ่ามันก่อนพี่น้อง แม่นจ้ะ ดอกบานนะจ้า จ้า ผึ้งเขาจ้ะ จูมเห็ดขาวดินพี่น้อง งามแฮง แดงน้ำหมากจ้า ไปจ้า ไปลุ้นหานำกันจ้ะพี่น้อง เห็ดกะห่างแฮงจ้ะ จ้ะ เฮามาเคลียร์เก็บเอาเลยจ้ะ ระโงก จ้า ถ้าลุ้นกับสาวฝนจ้ะพี่น้อง ว่าสิพ้อเห็ดบ่ แดงน้ำหมากจ้ะ มื้ออื่นสาวฝนสิขึ้นภูเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าลุ้นนำสาวฝนเบิ่งว่าสิหมานเห็ดอีหยังจ้ะ จ้า สาวฝนสิพาพี่พาน้องมาสรุปยอดเห็ดกันจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ขอเป็นคลิปสั้นๆเนาะจ้ะ ว่าคนหาหลายพี่น้อง ลงคลิปเมื่อวานคนมาหลาย นี่จ้า ยอดเห็ดของเฮาได้แกงใหญ่คือเก่าจ้ะพี่น้อง เอาไปแกงรวมกัน แซ่บขนาดเด้อจ้ะนี่ แกงแซ่บแกงหวานจ้ะเห็ด ก็ได้เห็ดผึ้งนกยูง ก็มาได้หมานระโงกสามจูมจ้ะ ถือว่าจูมใหญ่อยู่จ้ะพี่น้อง เอาไปผ่าแกงนี่ แซ่บๆจ้ะ ก็เป็นเห็ดรวมๆนี่จ้ะพี่น้อง เห็ดแดงน้ำหมาก จ้า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชีวิตเห็ดแหน่เด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องขึ้นภูอีกเนาะจ้า ถ้าลุ้นกับสาวฝนเบิ่ง มื้อนี้ขอเป็นคลิปสั้นๆ จ้า สำหรับมื้อนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า